เดี๋ยวพี่ส่งการบ้านผมนิดนึงนะครับ ลองจังหวะ 1 2 3 น้องหมาต่อสีผมนิดนึงครับ ไปเลย โอเค ได้ 1 จุดละ พลาด เพราะว่าตอนสตาร์ทอะต้องกลับหลังหันเพื่อดึงโฟกัส จังหวะหนึ่งคือให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือเพื่อให้เขาคิดว่าเขาต้องอยู่ซ้ายมือเราหรือยัง กลายเป็นว่าน้องหมาเลยไม่มองไงอ่ะ อันนี้ได้คำตอบหนึ่งละ ไกลนิดนึง แต่จริงๆแล้วก็ 3 เมตรเนาะปึ๊บ แล้วหยุดตรงเส้นนะครับ น้องหมาอยู่ซ้ายมือไปหางชี้ลงคือคิด ถ้าเขาดมๆอยู่ไม่ต้องซีเรียส แสดงว่าไอตอนที่เราฝึกกันมาโฟกัสมันไม่เกิดเฉยๆแสดงว่าเขากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังมั่นใจ ถูกนั่งหมอบลุยเฟนไอพี่แต่พี่อาจจะลืม ถ้ามุดเขาหันทางในทางนี้กับพี่ร่วมมือ100ใช่ปะพี่ต้องไอตัวเขาว่ายืนข้างๆพี่ ดึงเบาๆแล้วหย่อนถูก คือเบาๆนะไม่ต้องกระตุกไม่ต้องกระชากนะครับ เราต้องการเขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ ยืนตรงไหนนอกจากถูกเวลาเขาไม่ยอมรับโดยธรรมชาติ ถ้าเราฝึกกันมาแล้วเนี่ยมันคือการสร้างโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ เราจะเริ่มดึงสติเขาสุนัขจะเชื่ออยู่2อย่าง เห็นกับตาเขาได้ยินกับหูเขาเพราะนั่นคือเวลาเขาแอบมองพี่เขาต้องรู้สึกว่าพี่แข็งแรงเพียงพอที่จะ secure หรือปลอดภัย ร่างกายให้แบบดูไม่งองอนะ ไม่มีการขอร้องนะ ขยับ กลับ ชมเสียงสูง อย่าจับตัว นี่คือ response เห็นไหมยกหน้ามองที่ผมบอกพี่สุนัขอะเวลามันจะมองมองสองอย่าง ถ้ามองด้วยตาอย่างนี้ มันมองคิดว่ามันเก่งกว่า มันคือบอสพี่คือ minion เวลามันยกหน้ามองครับ มันจะมอนิเตอร์ทั้งหน้าค่อยขยับ กลับ ชมเสียงสูง นี่ responsibility นะครับ การยกหน้ามองมอนิเตอร์ทั้งหน้า เดินจังหวะปกตินะ ครบรอบเขาปุ๊บ แล้วก็ชมเก่งมาก ชม ลูบหัวสองทีหนึ่งสองเดี๋ยวพี่ยืนดูเลยนะ โอเค ผมจะเบา ไม่ต้องรีบ อะไรก็ไม่ต้องไปเตือนเขาครับ ก็เฉยๆ แล้วเนี่ย เช็ค หูอ่ะ พี่เห็นหูไหมสามเหลี่ยม โอเค คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย อันนี้ไม่โดน ผมสู้พี่ไม่ได้ เห็นไหมเก่งมาก คอย คอย เก่งมาก มองน้อยมาก คอย เก่งมาก คอย คอย เก่งมากซูโม่ซูโม่คอย เก่งมากซูโม่คอย เก่งมากซูโม่คอย พอเขารู้ว่าสายไม่ถือไม่เอาเลย เก่งมากซูโม่คอย คอย เนี่ยไหวพริบมันดี มันรู้ว่าผมไม่ได้ถือไว้ มันมีช่องว่างนั่งครับ เก่งมาก อันนี้คือช่อง skill ซึ่งมันจะต่างกับ behave นะ behave คือเราไม่สั่ง เราจะทำให้เขามีสติกับเรา แล้วก็ผมสั่งปุ๊บมันเครียดเห็นปะเกาเลียเท้าเลียเพศเกินเครียดซูโม่คอย เก่งมากซูโม่คอย เก่งมากซูโม่คอยเหมือนทำไปงั้นๆอะไม่มองผมเลย เก่งมากซูโม่คอย คอย เก่งมากซูโม่คอย คอยซูโม่มาเร็ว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  come on Good job ก็ยังน่ารักอยู่ยังน่ารักอยู่ยังมา ยังน่ารักอยู่ อ่ะพี่มาลองพี่มาลองตาพี่มั่งนะครับแนวไหนนะแต่ถ้าพี่ลองอ่ะผมจะได้เดาออกเพราะน้องหมามันต้องเฉลย หันออกหน้าถนนเต็มที่เลย ถ้ามันยืนลังงัดก็ปล่อยมันเนี่ยมองอะไรป่ะคิดปุ๊บยอมแพ้คอย
คอย
ขยับ กลับ แล้วก็ชมครับพี่เสียงสูง
เก่งมากคอย
คอย ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
กลับ ชมเสียงสูงผมอีกนะ eye contact ติด ชมเก่งมากตอนนี้พี่มีปิดจบอยู่2แบบแล้วนะ แบบแรกคือสร้าง good attention กับเขาคือสอนให้เขาวิ่งมาหาแบบที่ผมทำคอยโอ้ไม่ยากอ่ะก็ยังไม่ยากอยู่นะแต่ที่รู้สึก